สำหรับคนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินไว้สักหนึ่งแปลงไว้ลงทุนเก็บไว้เป็นมรดกยาวๆ หรือว่าอยากจะสร้างหมู่บ้านจัดสรรหรือสร้างวิลล่านะครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูที่ดินแปลงนี้ที่อยู่ทางด้านของฝั่งธนนะครับ อยู่ในของเขตตลิ่งชันกรุงเทพเรานี่เอง และแปลงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแปลงสวยๆที่เปรียบเสมือนกับจุดไข่แดงนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแยกไปตามเส้นทางต่างๆเนี่ยได้ง่ายและก็สะดวกมากๆเลยนะครับ จากการที่เราได้คุยกับพี่แม็กเจ้าของแปลงที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะสามารถไปจรัญสนิทวงศ์ได้ที่แถวนั้นนะครับ ก็จะมีห้างเกิดขึ้นใหม่อย่างห้างเดอะไซเคิลสามารถเดินทางใกล้กับโรงพยาบาลศิริราช หรือว่าเราจะไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนพรานนกก็ได้ ซึ่งถนนพรานนกเนี่ยจะเป็นถนนที่มีร้านอาหารอยู่ตามรายทางเพียบเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ดูดีมากๆเลยนะครับ ที่ตั้งของแปลงที่ดินจะเป็นซอยแก้วเงินทอง สี่สิบเจ็ด นะครับ ที่ดินของเราเนี่ยติดตั้งแต่หน้าปากซอยของแก้วเงินทองซอย สี่สิบเจ็ด เข้ามาข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นพื้นที่ดินที่มีความกว้างนะครับ แล้วก็ด้านท้ายของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะติดกับคลองละมาดด้วย โอ้ทำเลดีมากเลยนะ ข้างหลังติดกับคลองละมาดส่วนด้านหน้าแล้วก็ติดกับถนน
ครับ แก้วเงินทอง
แก้วเงินทองแล้วหน้าปากซอยก็คือซอย
ครับ
สี่สิบเจ็ด เลย
ถูกต้องใช่ครับ
โอ้แล้วก็ตรงด้านเนี่ยมันอยู่ในเขตของฝั่งธนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้เนื้อที่ประมาณเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
หกไร่หนึ่งงานแปดสิบเก้าวา
ครับ ก็ตีว่าประมาณราวหกไร่ครึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งผมเชื่อว่าแถวเนี่ยจะหาที่ดินที่มีเนื้อที่ขนาดเนี่ย
หายากครับ
หายากหายากมากเลยแล้วยิ่งแปลงเนี่ยข้อได้เปรียบเลยเนี่ยคือตอนที่ผมขับรถเข้ามาเนี่ยหน้าปากซอยเนี่ยมันจะต้องขึ้นเนินมาหน่อยๆนึงนั่นหมายความว่าแปลงเนี่ยคือเราถมเอาไว้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็สูงกว่าคลองละมาดด้านหลังอีก
ใช่
แปลงนี้ถมสูงมาน่าจะประมาณสักเมตรเมตรกว่า
ประมาณเมตรครึ่งครับ
ๆประมาณเมตรครึ่งนะครับผม
ใช่ใช่
การถมมาเนี่ยพี่ถมมานานหรือยังครับ
ถมมายี่สิบปียี่สิบกว่าแล้วครับ
โอ้
ครับ ตั้งแต่ซื้อใหม่ๆเลยใช่
ถือว่านานมากโอ้ซื้อใหม่ๆเลย
ใช่
นั่นแสดงว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่จะมาพัฒนาที่ดินแปลงนี้ต่อเนี่ยก็สามารถที่จะปรับทำได้เลย เพราะว่าเราเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว
ใช่ ครับ
ประมาณนั้นเลยโหนี่สะดวกมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้ว ไม่ต้องไปสั่งขนดินเข้ามา ไม่ต้องไปเสียค่าแป๊ะเจ๊ะรายทางอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็แปลงเนี่ยผมถามหน่อยด้วยตัวเนื้อที่ขนาดหกไร่ครึ่งอย่างเงี้ยครับซึ่งเหมาะแก่การลงทุนมากๆเลย แล้วบริเวณโดยรอบนะครับแปลงเนี่ยเราก็จะมีหมู่บ้านอย่างเช่น หมู่บ้านเมืองเพชรหรือว่า โครงการนุสานะครับที่อยู่ด้านหลังและละแวกแถวนี้ส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกหมู่บ้านจัดสรรโครงการใหญ่ๆเยอะมาก อันนี้คือหมู่บ้านเมืองเพชรที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่
นะครับผมแล้วก็จะมีด้านหลังที่เป็นนุสา
ใช่
วิลล่าอีกอะไรอีกในเรื่องของสาธารณูปการต่างๆ
ใช่
เรื่องของการเดินทางที่สะดวกและสบายเนี่ยของเราเนี่ยเราได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาเนี่ยตรงที่เราใกล้กับถนนอะไรบ้างครับ
อ่ ถนนนะฮะ
ครับ
ถนนฉิมพี
ถนนชิมพลีอ่าครับผม
ใช่ เข้ามาทางหลังโรงพักตลิ่งชันเข้าง่ายเลย
อ่าครับผมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าที่ใกล้เราเนี่ยครับผมอันนี้จะเป็นที่ไหนบ้างครับพี่
ครับผม อ่าเซ็นทรัล
เวสต์วิล
เวสต์วิว
ครับผมแล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอ๋อโอเคสองที่นี้ของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็มีโรงพยาบาลธนบุรีที่อยู่ใกล้เราด้วยเป็นเหมือนกับลักษณะแปลงไข่ดาว
แล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ใช่
เราอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเราก็สามารถที่จะเข้ามาเส้นทางแปลงเราเนี่ยได้หลากหลาย
ใช่ ครับ
แนวขอบเขตของเราที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็ตั้งแต่แนวริมคลองตรงด้านนู้น
ตั้งแต่ ใช่
คือตรงดงกล้วยเนี่ยมันจะตียาวไปชนกับท้ายคลองอีก
ถูกต้อง
ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าแปลงติดน้ำก็อาจจะไปเลือกตรงตรงนั้นแบ่งสัดส่วนเอาแล้วก็แนวขอบเขตต่างๆก็จะเป็นของหมู่บ้านเมืองเพชรตรงด้านนี้นะครับตียาวมาแนวกำแพงตรงด้านนี้ก็มีล้อมถือว่าแนวขอบเขตชัดเจนหมดเลยตรงด้านนี้ข้างหน้าตรงด้านนี้ที่ออกไปทางด้านนี้หน่อยหนึ่งเมื่อกี้ก็คือปากซอยแก้วเงินทองสี่สิบเจ็ดถนนกว้างแปดเมตร
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผม ครับผม ถูกต้อง ใช่ ถนนกว้างแปดเมตร ใช่ใช่
ซึ่งเป็นที่ของเราเอง
ใช่ถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นคือเราทำอะไรก็ได้
ครับ
ก็ข้างในเนี่ยถือว่าทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของราคาแปลงเนี่ยครับพี่ตอนเนี้ยเราตั้งขายไว้ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้วันละห้าหมื่น
วาละห้าหมื่นนะครับราคาเนี่ยสามารถที่จะต่อรองได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับผม
อ่าถ้าเกิดต่อรองสามารถโทรหาพี่ได้โดยตรงไหม
ครับ โทรหาหลานเลยครับผม
อ่าคุณก๊อฟนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของคุณก๊อฟเอาไว้ให้ใต้ล่างนี้นะในเรื่องของราคาก็มาคุยกันก็เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหกไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบเก้าตารางวา
ให้หลานเป็นคนจัดการคุณก๊อฟใช่ใช่ ครับ
อยู่ในเขตของตลิ่งชันกรุงเทพแล้วก็อยู่ใกล้กับพวกเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวสามารถติดต่อกับทางด้านคุณก๊อฟหลานของพี่แม็กได้เลยนะครับแต่วันนี้ขอบคุณพี่แม็กมากสวัสดีครับผม
ใช่ ใช่ ครับ ครับสวัสดีครับ